สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาอยู่ในเกม The Whispers ซึ่งในเกมนี้นะครับ จะได้รับบทเป็นเด็กคนหนึ่งที่รอแม่มาเล่านิทานนะครับ ซึ่งเราก็ทำกิจวัตรก่อนที่เราจะรอแม่มาเล่านิทานนี่แหละ แต่ทีเนี้ย คืนนี้มันแปลกออกไปครับ อยู่ดีบ้านเราก็ไม่ใช่บ้านเราขึ้นมา จะเกิดอะไรขึ้นไปชมกันครับผม อุ๊ย เห็นเขาเกมมาก็ไม่กล้าเล่น แล้ว กุ๊กกุ๊ก เออ นกกุ๊กกุ๊ก สี สีไม้ What happened เลื่อนออกมา อุ๊ย ทำไมหน้าต่างมันเปิดอะ เล่นรอบห้อง คือตอนนี้เมาส์ sensitive ห่วยมาก โอเคครับ ได้แล้ว เออ ทำไมหน้าต่างมันไม่ปิด เล่นรอบห้อง กด เปิด โอ้ ก็คือให้เราไปเปิดของเล่นให้หมดหรือเปล่า Talk to Pani Pani บอกว่า ฉันกำลังคิดถึงรูปวาดของเธอเลยอะ ภาพโปรดก็คือรูปเธอกับแม่ในป่า โอเคจ้ะ ตอบ Pani ตอบไงอะ Answer Pani ใช่ ฉันรักแม่ของฉัน ข้อสองก็คือฉันชอบที่เวลาแม่ของฉันเล่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องในป่า อืม น่าจะสองก็ได้มั้ง อะฮะ อ้าว ปล่อยเราได้สักที งงมาก อันนี้คือกล่องอะไร กล่องวิเศษ โอ๊ย ทุกคน มุมกล้องมันมึนหัวหน่อยนะ คนเล่นเองก็มึนเนี่ย เริ่มรถไฟเลย อา ผมจะพยายามเลื่อนช้าๆให้นะ รถไฟจะไปโคราช เออ ไปไหนแล้วตอนนี้ เออ ถึงโคราชยัง เสียงอะไรอะ ไม่ใช่แล้ว ฉันไม่ยุ่งแถวนี้แล้ว นี่ลูกบอล ไม่มีอะไร นี่สีเทียนนี่ เล่น puzzle โอเค อันนี้ ตรงนี้ นี่คือ You are my sunshine my only sunshine you make me happy นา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  อ้าว เออ แล้วก็ เรียบร้อย puzzle เสร็จแล้ว ไงต่อ เล่นรอบห้อง โอเค ตะกร้าไม่มีอะไร อุ๊ย อันนั้นกล่องอะไรอะ เปิดทีวีไหม มีสนามเด็กเล่นอยู่ ปิดดีกว่า เปิด Snow Globe อุ๊ย น่ารักอะ อุ๊ย
Sweetie, it's getting late.
ที่รักมันดึกแล้วนะคะลูก อ้าว แม่เรามาไล่ไปนอนแล้ว
Why don't you clean up your room and brush your teeth?
ทำไมลูกไม่ทำความสะอาดห้องคะ และแปรงฟันด้วย
Then I'll read you your favorite book, just like I promised.
เดี๋ยวแม่จะอ่านนิทานเรื่องโปรดให้ลูกฟังนะ เหมือนที่แม่สัญญาไว้ โอเคครับแม่ ผมจะทำความสะอาดครับ เอาของเล่นทั้งหมดใส่ตะกร้า โอเคจ้า เก็บ ตะกร้าอยู่ไหนอะ นี่ไง คิวเพื่อดรอปตะกร้า นี่แน่ เราต้องปิดรถไฟก่อนไหม นี่ วิ่งไม่ได้ครับ เราต้องเก็บของให้หมดก่อน อึ๊บ เราต้องเก็บสีเทียนไหม ไม่ต้องเนาะ เก็บแค่ของตามพื้น นี่แน่ เออ แล้วก็น้องหมี น้องหมีเก็บไม่ได้ งั้นก็ต้องเก็บพวก เอ่อ ของเล่น ลูกบอล รูบิก เข้าไปเสีย แล้วก็มีอะไรอีก มีเจ้าพานี ไม่คุยกับพานีได้อย่างเดียว กระต่ายคุยไม่ได้ อะ อันนี้ไปเก็บ ใส่ตะกร้าเลย อีกชิ้นหนึ่งอะ อยู่ไหนอะ หลังเตียงเหรอ ไม่มีนะ อ๋อ นั่นไง อยู่หลังรถไฟ ใส่ตะกร้า ใส่ตะกร้า อึ๊บ ครบแล้วแม่ เฮ้ย อะไร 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 เอารูปภาพไปใส่ที่กรอบ อันนี้เหรอ หยิบรูปภาพใครอะ เรากับใครอะ กรอบไหน นี่เหรอ ใส่แล้ว กระต่าย กระต่าย อืม หยิบรูปภาพ กรอบไหนอีกอะ นี่เหรอ หมดแล้ว ฮะ นั่นมันลมเหรอ? ไม่น่าใช่มั้งหนู เสียงมันแปลก ๆ ตลอดเลยอะ เวลาหน้าต่างเปิดอะ เหมือนเสียงคุย หรืออะไรสักอย่างเลยอะ บางทีฉันควรปิดหน้าต่างนะ เพิ่งรู้เหรอ? อือ ปิดเถอะหนูเอ๊ย เสียงน่ากลัวชิหายเลย ปิดหน้าต่าง ไม่ได้แอ้มหรอก ไปดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย อย่าเปิดหน้าต่างอะ เอ๊ย อย่าเปิดทีวีอะ อืม ก็ไม่มีอะไรนะ อุ๊ย อือ สาม รอบพอนะทุกคน โอเค พอแล้ว สาม รอบพอ ไปแปรงฟันกันดีกว่า นี่ไม่ใช่ห้องน้ำเหรอ? อ้าว ห้องน้ำอยู่ไหนอะ ตรงนั้นเหรอ? ไปแปรงฟัน เปิดประตู อะฮะ คุยกับ นี่ ซิงก์ แล้วต้องอะไร อ๋อ บีบยาสีฟัน ฮะ เราก็ต้องแปรงฟัน โอ้ ๆ ๆ ๆ อุ๊ย มีเกล็ดแปรงฟันด้วย แปรงฟันแบบ The Flash อื้อฮือ เหงือกพังหมด <chuckles> ล้าง โอเค ไม่อยากหันไปด้านหลังเลยอะ อ๋อ ถึงเวลาชิงช่อง <chuckles> ปิดประตูดีกว่า ไม่อยากดู โอเค ชิงช่อง อะไรอะ เสียงใครเดิน <gasps> อุ๊ย ว้าย ตัวอะไรอะ ไปเอานิทาน เราต้องออกไปจริง ๆ เหรอ? อุ๊ย <chuckles> เออ แล้วนิทานอยู่นั่นใช่ไหม? อ๋อ เขาดูทีวีกันอยู่ เฮ้ย ดูด้วยได้เปล่า น้องกระตุ่ยกับน้องหุ่นยนต์ ใครอะ ปิดไม่ได้เหรอ? อุ๊ย ขนลุกอะทุกคน ปิด ปิดห้องน้ำก่อน กลัว เดี๋ยวไปเอานิทานก่อนนะคะ นิทาน ๆ อ้าว อ๋อ คือจะต้องหยิบมาวางตรงนี้ โอเค นั่นไง อา หยิบหนังสือ อยู่ครบนะ ไม่มีใครตุกติกนะ ไม่นะ ไม่เล่นเน้อ เขาไม่เล่นเน้อ เธออย่าทำอะไรนะ วางแล้ว ถึงเวลาไปนอน <gasps> โอ้ยนึกว่าจะหันมาอะไรอย่างเงี้ย <chuckles> สะดุ้งนะ ไปนอนกันทุกคน แล้วแม่เมื่อไหร่จะมา เฮ้ย ใจคอไม่ดีนะ นอนเงี้ย ไงต่ออะ ฉันทำทุกอย่างแล้วนะ ห้องก็สะอาดแล้ว ฟันก็แปรงแล้ว แม่บอกแม่จะมาอ่านนิทานให้ผมฟังนี่ ไหนล่ะแม่อะ อ้าว แม่บิด อุ๊ย พายุเข้า อุ๊ย อะไรอะ อุ๊ย ทุกคนตะกี้มีคนล้อมเตียงเรา แม่ฮัมเพลงเหรอ เสียงมาจากไหนอะ แม่อยู่ไหน ห้องน้ำเหรอ ไม่ใช่ ห้องนั้น แม่ครับ แม่ในนั้นเหรอ อ้าว ได้รับแรงบันดาลใจจาก My Nightmare อ๋อ รอเกมเต็มนะ อ้าว จบแล้วเหรอ อุ๊ย อุ๊ย จบแล้วอะ ยังไม่เข้าใจเนื้อเรื่องเลยอะ เฮ้ย แต่ผมคาดเดาว่าแบบจริงๆแม่เราอาจจะไม่มีจริงๆแล้วก็ได้ อะไรทรงนั้นหรือเปล่า ก็ <tsk> ก็ไม่รู้นะ ต้องรอเกมเต็มอะ แต่ว่า อุ๊ย ขนลุกนะ เล่นแล้วขนลุกจริงอะ แต่ว่าแบบ ไอ้ฉากพวกของเล่นอะน่ากลัวนะ แต่พอฉากคนมารอบเตียงอะไรเงี้ย รู้สึกว่าแบบ เออ ยังไม่เท่าไหร่ โอเคครับ ไว้ยังไงเกมหน้าเป็นเกมอะไรต่อไป รอติดตามชมกันนะครับ บ๊ายบายครับ